สวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มาพบกับข่อยอีกแล้วแม่น้องไอติมกินแหลกเนาะมื้อนี้เราจะมาเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวกินเด้อ ก๋วยเตี๋ยวเฮ็ดเองเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้าบัดนี้เราบ่เว้าหลายเนาะเรามาทำ เครื่องปรุงกันเลย เครื่องปรุงนี่ข่อยสิตำรากผักชีแล้วก็กระเทียมเด้อ เนี่ยแล้วก็พริกไทยใส่น้ำกันเอาลงไปเลยพ่อแม่พี่น้อง อันเราเฮ็ดกินเองเนาะเฮ็ดแบบบ้านๆเนาะ และเครื่องปรุงตัวนี้ข่อยก็สิ นี่มีซีอิ๊วขาวมีน้ำมันหอยก็มีรสดีเนาะพ่อพี่น้อง เฮาปรุงเองเนาะอันนี้เฮาก็ลงมาใส่น้ำก๋วยเตี๋ยวเลยอันนี้เฮ็ดสำเร็จเรียบร้อยเลยเด้อ ข่อยบ่ได้ซื้อข่อยปรุงเอาเองนี่ เฮาสิผสมผสมแล้วบัดนี้เฮาก็ สิให้เขาละลายนะเฮาก็เลยเอาลงมาใส่น้ำเนาะ น้ำต้มนี่น้ำ ต้มกระดูกนี่ ต่อไปเฮาก็สิใส่กระดูกหมูลงไปกระดูกหมูจะเป็นกระดูกหมูน้ำซุป เป็นแบบนี้ข่อยเอามาต้มอันนี้ ทำให้น้ำเขาหวานแล้วก็หอมแล้วก็หวานมันด้วยเนาะ เอาลงไปพอสำนี่พ่อแม่พี่น้องอันนี้เราเฮ็ดกินเอง ในครัวเรือนเนาะ ก๋วยเตี๋ยวของเฮานี่ พอมันเดือดแล้วมันจะมีฟองขึ้นมาเด้อพ่อแม่พี่น้อง อันดับแรกเราต้องเอา เอาฟองออกไปเลยเด้อเพราะว่าเอาหน้าเฮาบ่เอาฟองออกนี่ที่ทำให้น้ำเฮามันขุ่นบ่น่ากินเนาะ เอาฟองของที่หมูนั่นแหละเนาะ เอาออกเลยน้ำเขาที่ใสอันนี้เขาเฮ็ดนะเขาเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวหมูเนาะเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวหมูกินก๋วยเตี๋ยวน้ำใสนี่นะ บางเทื่อก็โทรโทรศัพท์ก็สิมองบ่ค่อยเห็นได้เพราะว่าอายน้ำร้อนมันจะขึ้นมาใส่เนาะแม่พี่น้อง อ่ะให้เบิ่งเขาซ้ำนี่แหละเนาะเดี๋ยวตามดูต่อไปเลยเนาะ ข่อยก็เตรียมของแล้วเรียบร้อยเนาะพ่อแม่พี่น้องนี่แหละ หมูนี่ข่อยก็ข่อยต้มเอาเด้อต้มในหม้อก๋วยเตี๋ยวเลยเพราะว่าเฮาให้น้ำซุปของหมูนี่ลงไปใส่ ก๋วยเตี๋ยวน้ำมันจะได้แซ่บเนาะพี่น้องบ่ได้ปรุงอีหยังมากมายเลยน้ำซุปของข่อยเนาะ นี่อันนี้จะเป็นถั่วงอกเป็นถั่วงอกสดแล้วก็ผักกวางตุ้งนี่เฮาสิให้เคี้ยวแบบนี้ เฮาลวกแล้วเฮาเอาไปล้างน้ำเย็นเด้อพ่อแม่พี่น้อง น้ำเย็นกับน้ำที่เฮากินสะอาดเลยเนาะเพราะว่าเฮาต้องเอามากินเลย อันนี้ก็จะเป็นต้นหอมผักชีก็คือเขาจะเอาสามอย่าง ก็คือหอมเปรย์เนาะเป็นผักชีฝรั่งนะแล้วก็ ผักชีไทยเฮาแล้วก็ต้นหอมเพราะมันจะได้ความกลมกล่อมมันจะได้หอมเนาะอันนี้จะเป็นคลิปที่ว่าคอย สอนวิธีที่ว่าทำน้ำก๋วยเตี๋ยวกินเองแบบง่ายๆในเฮือนเนาะกะบ่ได้กะที่ทำขายกะโอเคเดี๋ยวเรียกพี่น้องเอ้ย กะ คือว่างบเฮาน้อยเฮากะเฮ็ดกินซ้ำนี่เนาะเฮ็ดสำหรับกินในครอบครัวเฮาก็คอยงบของข่อยอยู่นี่ก็อยู่ที่สองร้อยห้าสิบพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าความประหยัดแฮงได้สองร้อยห้าสิบเนาะก็คือว่า หมดทุกอย่างข่อยรวมสองร้อยห้าสิบข่อยสิกินอยู่ประมาณจักนั่นแหละมื้อนี้ มื้อเย็นมื้อหนึ่งและมื้อเช้ามื้อหนึ่งมื้อกลางวันอีกมื้อหนึ่งเป็นสามมื้อเนาะพี่น้องกินกันสามคนเด้อ นี่สี่ทั้งน้องไอติมน้องไอติมเพิ่นก็อาจสิกินอาจบ่หลายเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบเพียงเท่านี้เด้อพ่อแม่พี่น้อง อันนี้สูตรแบบง่ายๆสไตล์แม่น้องไอติมกินแหลกเนาะก็จะทิมสูตรไว้ให้น้ำแน่สูตรบ้าๆบอๆเนาะสูตรแบบ บ่เป็นแต่ขายแต่เฮ็ดขายขายดีขายกินแซ่บว่าสินะเนาะลองเอาไปเฮ็ดกินน้องพี่น้องเผื่อบางคนกะคนบ่ฮู้ก็บ่ฮู้เลยได้เรื่องเฮ็ดน้ำก๋วยเตี๋ยวและก๋วยเตี๋ยวเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้สบายดี